คืนแห่งซ้ายปืนกลของคู่ซี้จัดทรัมป์ไล่แทงพ่อมดจากสกอตแลนด์ยับ ส่วนแจ็คเพื่อนรัก ไล่บี้แทงนักรบตาหวานแชมป์เก่าร่วง สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์รายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบห้า รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วอเตอร์ฟ้อนท์ ฮอลล์เมืองเบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ แชมป์เก่า สองพันยี่สิบสี่ ไคเรน วิลสัน เอาชนะจัดทรัมป์ เก้า ต่อ สาม เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบสาม แต้ม มาร์ควิลเลียมส์ จัดทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนนจัดอันดับโลก มีนักสนุกเกอร์ตอบรับเข้าร่วมแข่งขันคับคั่ง ผลแข่งประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ แปด คน ใช้ระบบ ห้า ใน เก้า เฟรม จัดทรัมป์ชนะจอห์นฮิปกินส์ ห้า ต่อ สอง เฟรม เกมที่ เจ็ด จัดทรัมป์แทงเบรก ร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม เป็น century break ครั้งที่ พันหนึ่งร้อยสิบ แจ็คลิซอสกี้ ชนะไคเรนวิลสัน ห้า ต่อ สาม เฟรม โจเย่หลง ชนะทอมฟอร์ด ห้า ต่อ สี่ เฟรม มาร์คอเลนชนะจอร์แดนบราวน์ ห้า ต่อ สอง เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ เก้าแสนสามหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ แปด คน รับเงินรางวัล หมื่นสามพันสองร้อย ปอนด์ หรือประมาณ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบสาม แต้ม เลียมพัลเลน ในนัดที่แพ้หลงเจอหวง สี่ ต่อ สอง เฟรม รอบคัดเลือก สอง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบห้า รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วอเตอร์ฟอนต์ฮอลล์ เมืองเบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ ไฮไลท์วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม เวลาหนึ่งทุ่ม แจ็คลิซอสกี้พบกับโจเย่หลง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน แปด ครั้ง แจ็คลิซอสกี้ชนะ ห้า ครั้ง โจเย่หลงชนะ สาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม รอบแรก แจ็คลิซอสกี้ชนะ หก ต่อ ห้า เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา แจ็คลิซอสกี้ลงแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสอง แพ้ หก เสมอ สาม ครั้ง โจเย่หลงลงแข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสาม แพ้ เจ็ด ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา ปืนกลเล็กแจ็คลิซอสกี้มีสถิติในการเจอกันที่ดีกว่า แต่กุมารจีนโจเย่หลงทำผลงานในรอบปีดีกว่าเล็กน้อย ซึ่งกุมารจีนจะประมาทไม่ได้เลย เพราะถ้าแทงไม่ละเอียดทิ้งของกระจัดกระจาย มีหวังโดนปืนกลเล็กแจ็คลิซอสกี้แทงไส้แตก เวลาตีหนึ่ง จัดทรัมป์พบกับมาร์คอาเลน ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สามสิบสี่ ครั้ง จัดทรัมป์ชนะ สิบสี่ ครั้ง มาร์คอาเลนชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบก่อนรองชนะเลิศ มาร์คอาเลนชนะ ห้าต่อ สาม เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทรัมป์ลงแข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสี่ แพ้ หก ครั้ง มาร์คอาเลนลงแข่ง ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบเจ็ด แพ้ ห้า ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา มาร์คอาเลนมีสถิติที่ดีกว่า ทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปี สายปืนกลจัดทรัมป์ฟอร์มยังไม่เปรี้ยงปร้าง อาจมีผลจากการเปลี่ยนไม้คิวที่ยังไม่เข้ามือ แถมซ้ำเจ้าตัวยังบ่นเรื่องสภาพโต๊ะแข่งเย็นเกินไปทำให้ผลงานส่วนตัวยังไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนอ้วนปืนสั้นมาร์คอาเลนแก้ปัญหาส่วนตัวไปได้บ้างแล้ว ผลงานบนโต๊ะสนุกเกอร์จึงเริ่มดีขึ้น ซึ่งถ้าวันไหนของขึ้น องค์ลง ใครก็หยุดไม่อยู่ หรือ เอฟ ซี เห็นต่างลองคอมเมนต์กันมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดต ขอบคุณครับ